ถ้าให้พูดถึงภาพยนตร์คุณภาพอีกสักเรื่อง ก็ต้องเป็นเรื่องนี้แหละ The Chorus ภาพยนตร์จากฝรั่งเศส ที่จะช่วยให้คุณปลดปล่อยความกังวลในยามที่ชีวิตสับสน ซึมซับความงดงามของชีวิต และสัมผัสกับความอบอุ่นในหัวใจ แม้ว่าชีวิตจริงจะโหดร้ายกับเรามากแค่ไหนก็ตาม มาร่วมติดตามรับชมสรุปเรื่องราวที่แสนประทับใจนี้กันได้เลย มาติเยอเข้ามาเป็นครูดนตรีที่โรงเรียนแห่งนี้ในช่วงชีวิตที่ตกต่ำที่สุด แต่เขากลับพบว่าที่นี่ตั้งแต่ประตูใหญ่จนถึงชีวิตประจำวัน ทุกอย่างช่างเหมือนคุกไปหมด พอลุงมักซองพานโรงพาเขาเข้าไป ก็เห็นเด็กคนหนึ่งกำลังถูกลงโทษให้คุกเข่าถูพื้น จากนั้นลุงพาไปดูห้องพยาบาล แต่ประตูถูกล็อก พอจะพังเข้าไป กระจกก็แตกใส่ตา เป็นกับดักที่เด็กวางไว้ แต่ครูใหญ่กลับไม่พาไปหาหมอ สั่งให้รีบตีระฆังเรียกทุกคนมาประชุม และให้เวลาคนทำผิด 3 วินาทีที่จะสารภาพ 3 วินาทีผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครยอมรับสารภาพ ครูใหญ่จึงยื่นสมุดรายชื่อให้มาติเยอ สั่งให้เขาสุ่มเลือกชื่อใครก็ได้สักคน มาติเยอลังเลเล็กน้อย แต่สุด